ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับ สวัสดี ผู้ติดตามและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี YouTube Sarot Thodsaporn นะครับแล้วก็ Facebook ร้านจรัญรุ่งเรืองสองพันสิบห้าแล้วก็ Facebook Sarot Thodsaporn นะครับตัวจริงเสียงจริงครับหัวต้องล้านนะครับ อัปเดตสินค้าครับตัวนี้นะครับ เพลาเบรกนะครับของ แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับเป็นรถ คูโบต้าบ้านเรานะครับรถใหม่บ้านเรานะครับตอนนี้ก็ ของผมราคาถอด สินค้าถอด ก็มีนะครับ สภาพ มีข้างซ้ายข้างขวาหลาย สิบคู่นะครับ สต็อกนี้ก็น่าจะมีประมาณสี่สิบกว่าคู่นะครับ ตัวละพันกว่าบาทนะครับเผื่อท่านใดสนใจครับอยากเปลี่ยนนะครับ ของใหม่ก็มีนะครับแต่ของใหม่ต้องโทรศัพท์ถามแฟนผมนะครับศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หกนะครับแต่ตัวผมเอง Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ รถเต็มคันครึ่งคันค่อนคัน ก็ขายนะครับ อ่าผมจะเป็นแผนกอะไหล่ถอดนะครับทั้งรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่น คูโบต้าบ้านเรา และรถ เก่าบ้านเราที่เป็นรถเก่าญี่ปุ่นมาแล้วใช้บ้านเราด้วยนะครับมีหลายราคานะครับอย่างเรื่องอะไหล่เก่าญี่ปุ่นอ่ะ ทั้งเก่าบ้านเราสมมุติเก่าบ้านเราหนึ่งบาทเก่าญี่ปุ่นก็สองบาทครับ นี่ครับมีนะครับ ยี่ห้ออิสกิอิโนโมโตะคูโบต้าชิบุระ ก็ จะมีหลากหลายรุ่นเพลาเดียวสองเพลานะครับและ option ของรถแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับมีทั้งเพลาเดียว four wheel เครื่องยนต์สองสูบสามสูบระบบ direct ไม่ direct ระบบหาง manual ธรรมดาระบบหางไฟฟ้าแต่หางไฟฟ้าของผมร้านผมถูกกว่า manual ธรรมดา สองหมื่น บาทครับถามว่าทำไมถึงถูกกว่า หนึ่งถ้าเสียคือเสียตังค์ สองถ้าเสีย โดยที่ว่าเปลี่ยนแค่ volume ก็หลักพัน แต่ถ้าฝาแตกหรือเสื้อกลางท้ายแตกหลักหมื่นนะครับอันนี้บอกได้เลยว่า ถ้าเสียเสียตังค์แน่นอนแต่ถ้าไม่เสียก็ใช้ดีครับ มีทั้งคูโบต้าอิซุกิชิบุระยันมาอิโนโมโตะมีหมดครับ เพียงแค่ท่านโทรศัพท์สอบถามผมนะครับศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด ไอ ดี ไลน์ แอท เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ มีทั้งปลีกและราคาส่งนะครับแต่ก็ ส่งก็เป็นจุดนะครับ ห่างกันครับจุดจุดหนึ่งก็ห่างกันเยอะครับ ของผมนะครับเน้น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 คือเน้นช่วยกันขายด้วยนะครับ ขายลูกค้าด้วย แล้วก็ ลูกค้าที่ทางร้านนะครับที่ ตัดไปขายแล้วก็จะมีช่องว่างให้ ค่าน้ำมันหรือค่าเสียเวลานะครับ ของเราก็ออกบิล ให้นะครับไม่มีเงินสดนะครับ ซื้อเยอะก็มีส่วนลดเยอะนะครับซื้อรถกับผมก็มีส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากราคาหน้าร้านนะครับเพียงแต่ท่าน เก็บใบซื้อขายสัญญาซื้อขาย ทางร้านผมกับตัวท่านไว้นะครับ แล้วก็มีรูปภาพได้ยิ่งดีครับเพราะสติกเกอร์ ไม่สามารถการันตีว่าเป็นรถผมได้นะครับบางครั้งนะครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับของสวยๆยังมีเยอะนะครับรถสวยๆก็ยังมีเยอะนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตาม ผลงานผมด้วยนะครับ Facebook Sarot Thodsaporn Facebook ร้านจรัญรุ่งเรืองสองพันสิบห้า YouTube Sarot Thodsaporn ด้วยนะครับฝาก กดติดตาม แชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ